นี่คือร้านกาแฟนะครับที่มีน้ำตกอยู่ใกล้ๆนะครับ มีสระว่ายน้ำที่เป็นธรรมชาติมากๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวกันครับ ทางไปก็ไม่ยากเลยครับ เรามุ่งมาที่ถนนสายไก่แบ้เลยครับ เลยเดอะชิลนะครับ เลยโรงแรมเอวา ถึงโรงแรมคอรัลบีชนะครับ เราเลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ นี่ เข้ามานะครับ จนสุดทางเราเลี้ยวขวาครับ ขอบอกว่าการเดินทางสะดวกมากๆนะครับ
ควงไปด้วยถ่ายไปด้วย คือแบบว่า ขับด้วยถ่ายด้วยคนเดียวกันเลย
นี่ครับแล้วเรามาเลี้ยวขวาตรงก่อนถึงสะพานหอพักซีวิวครับ เลี้ยวเข้ามาไม่ถึงนะครับหนึ่งนาทีครับ เราถึงร้านกาแฟแล้วครับ ร้านนี้ชื่อเต็มๆว่าร้านซีวีดนะครับ Cafe Bar and Bistro นะครับ ก็คือเป็นร้านกาแฟกึ่งร้านอาหารนะครับ มาถึงเราก็ได้ยินเสียงน้ำตกแว่วมาเลยนะครับ สดชื่นมากๆ นี่เลยครับบรรยากาศภายในร้านครับทุกคน ร่มรื่นเลยนะครับ ลมโกรกเย็นสบายมากครับ นี่นะครับก็มีทั้งกาแฟนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับขายนะครับ อาหารทั้งนะครับยุโรปแล้วก็ไทยนะครับ มีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่านะครับนี่ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าส้มตำนะครับ ห้องน้ำคือสะอาดมาก แบ่งโซนชัดเจนนะครับ ชายหญิง แล้วนี่คือน้ำตกนะครับที่อยู่ติดกันเลยนะครับ นี่ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็ลงไปเล่นได้เลยนะครับ น้ำไหล ทั้ง วันนะครับ นี่ครับสระน้ำนะครับของร้านนะครับ เป็นธรรมชาติมาก น้ำใสมากนะครับ สามารถลงไปเล่นได้นะครับ และนี่คือมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ที่ผม ได้ถ่ายมาครับ เรียกว่า ชอบมากครับร้านนี้นะครับ เครื่องดื่มรสชาติพอใช้ได้ การเดินทางสะดวกมากๆ ยังไงขอเชิญทุกคนมาเที่ยวร้านนี้ครับ Seaweed Cafe Bar and Bistro นะครับ